สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ นฤมิตนะครับ ว้า
เฮ้ยระวังครับ
อันนี้เรา ครั้งแรกเลยนะนี่ที่แบบมาบุกถึงหจกนะครับ นฤมิตนะครับ วันนี้เสียบาทจัดให้ครับ
นะนะ
ในเนรมิต นะเฮ้ย นฤมิตโอ้ โห เฉพาะชุดแต่งหมดกี่ล้าน
ก็มันไม่ ไม่นี่เลยไม่ได้รวมเลย
ไม่ได้รวม
เรื่อย
ไปเรื่อยๆ หยุดไม่ได้ใช่ไหม ชีวิตขับรถบัสนี่หยุดไม่ได้ครับ เรารักอยู่แล้วในการแต่งรถ หยุดไม่ได้แน่นอน เฉพาะหมอข้างนี้ก็ ครึ่งหมื่นแล้ว
สรุปคันนี้แต่งหมดเท่าไหร่แล้ว
ก็บอกว่าระบุระบุราคาไม่ได้
ใช่ไหม
สามล้านถึง ไม่ถึงหรอพี่ประมาณสิบล้านเครื่องเสียงมันก็ประมาณแปดแสน
อันนี้แกนเนียหนึ่งหนึ่งสามหรือว่า
หนึ่งสี่
หนึ่งสองสี่โอ้โห
สแกนเนียอันนี้ขับเองสแกนเองขับเอง
อันนี้เป็นเกียร์ไงเกียร์เกียร์รอไหม
เอ่อติ๊กฟูด ออโต้กึ่ง manual
อ๋อเป็นเกียร์ออโต้ด้วย เฮ้ย ขอขอชมข้างหน้าได้ไหมครับ
ไม่ถึงสองล้านเนาะพี่เนาะ
อือ อะไรนี่
ลำโพงเนี่ย
ฮะ
ลำโพง
ลำโพง
ลำโพงที่เขาไว้ต่อรถพ่วงไง
มันคนละลำโพงเอา
โอ้ย อู้ไอ้นี่กี่นิ้วเสียบาท ฮะ
สิบสองนิ้ว
เสีย
สิบสองนิ้ว
เสียบาทจัดให้ครับ
เอ้า
โอ้โห
เฮ้ย
อันนี้มันขึ้นได้
ดอกเท่าไหร่นะดอกสิบสอง
มืด คุณอา
มา
อันนี้โชว์เฉยๆนะไม่เปิดนะเพราะว่าแบตไม่มี
แบตพัง
แบตพัง
แบตยังไม่มาส่ง
วูมาดูมาดูภายในเอ็กเอ็กมาดูภายใน
ไม่นั่นน่ะช่างเอี่ยวอ่ะมาถึงแล้วไปนี่แหละ
ที่ถอดรองเท้าด้วยอ่ะ
เออ
โคตรเท่อ่ะเราต้องถอดไว้ข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาผมไปขึ้นฝั่งนู้นดีกว่า แหม
โอ้ เท่อ่ะ เฮ้ย
โอ
โอ้แล้วทำไม้ไม่บอกผมเอเปิดไม่ได้นะเพราะว่าสายพานเอ เอาออก
โอ้ พี่อันนี้วัดบูธอะไรมั่งเนี่ย
อุ้ย
เต็มไปหมดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้วัดบูทเครื่อง อันนี้
เออ
ได้พี่เป็นไรครับ
เออ อู้
อันนี้สแกนเนียอะไรนะพี่
หนึ่งสองสี่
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 อ๋อ
เกียร์ออโต้เหรอ
พี่
ออโต้คือ manual ออโต้ก็ได้ manual ก็ได้
มีนวลก็ได้โอ้โห
เสียบาส
ก็คือมันเป็นก็ถ้าเราใส่เกียร์ออโต้ก็คือเหยียบเหยียบคลัตช์ครั้งแรก
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่เกียร์แล้วก็
ไปได้เลย
แล้วมันก็จะไต่ของมันเองแต่ถ้าเราอยากมันๆหน่อยก็
ใช่ เห็นด้วย
แมนนวล
manual ก็คือเหยียบคลัตช์
มันไม่เห็นมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลยอ่ะพี่
ก็เกียร์ออโต้
อ๋อโหมดเอาเลย
อ๋อ
อาบลึด
อ๋อ
ดูดู
เรียนรู้ไว้เผื่อจะมีรถทัวร์ของเขาสักคัน
มี ไม่ไม่ เครื่องดีเจเครื่องดีเจ
อู้ หน้าจอไหม อยาก แต่เราฟังไม่ได้อ่ะ
เห็นไหม
ได้
ไม่
ใช่ อันนี้ก็เขาเรียกเบรก
ดูไว้ชุดแต่ง
เบรก retard
ระบบไฟเฮ้ย
รีทาร์ด
ใช่
เดี๋ยวเอาสักผลงานเพลงไหม
อืม
อันนี้อันนี้ก็คือเบรก retard ก็คือมันจะมีอยู่ประมาณ สี่แก๊ก
ยังไงแก๊กแรกแก๊กสองแก๊กสามยังไง
มันก็เหมือนแบบ
เอาใช่ไหมไม่งั้นมันไม่ได้ยินถือไม้ด้วยเวลาพูดอ่ะ
ยังไง มันโอ้อาบลึก โอ้โหเท่อะ
เอาไม่ถือไม้ไม่ได้ยินนะต้องคุยกับไม้ดิ
เออ
เอาอีกว่าไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งซ้าย
เออที่ไฟเลี้ยว
อ้าวไอ้พี่ผมมั่วนะ
จริงปัดน้ำปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งนี้ไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นสแกนเนียไฟเลี้ยวจะอยู่ไฟหน้าไฟอะไรจะอยู่ฝั่งนี้
<laughs> จริงๆอ้าวทำไมอ่ะ อืม
เออ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็นี่ไง
ไม่ผมเดาถูกเลยว่ะ
อ๋อนี่ไฟเลี้ยว
ใช่ก็คือปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งด้านนี้
เออ เอาเราก็หลงอย่างนั้นน่ะ
ต้อง
ปกติแล้วมันสลับกันไง
เออใช่ใช่เพราะว่า มันระบบมันไม่เหมือนกันไงแต่ระบบแบบเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหพี่ดู สวิตช์ไหม
พี่เอว
นี่เราจำได้ไงวะเนี่ย
พี่เอวเปลี่ยนอาชีพไหมไม่ต้องออกแล้วรถพ่วงอ่ะ
เฮ้ย ไอ้นี้มันเป็นไฟแบบ ไฟบ้านอ่ะ
ใช่เหรอ
โอ้โหดูใช้ครอสดิ
พี่ดู
ดู power ดิ
อุปอันนี้ก็เป็นห้องนอนของคนขับเลยใช่ไหม
พี่เราเอาของขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ได้
พี่แกให้ขึ้นไปข้างบนไหม
โคตรเท่อะ
อุ้ย
มีอายิโนโมโตะด้วยอ่ะ เบาเบา
โอ้
เฮ้อ
โอ้
เออ
เสียงหอนอะอยากเท่อะ
โอ้โหจัด โหจัด
สุดจัดอ่ะหอนจัด
เตใช้กี่ปากครับนี่
คู่เดียวครับ
คู่เดียว
ปากเดียว อยู่ใต้ท้อง
ตั้งดีเลยวะ
หวอหวอ
เป็นเตเอ้ยเปิดไม่เป็น
ของพี่เอาชิดซ้าย
บ้า โคตรเท่อะ
หวอนี่ถ้าเปิดดังไหมพี่หวอทั้งหมดกี่ปาก
ดังจะหน่อยบ้า
กี่ปากครับ
ข้างละสี่
แปดทั้งหมดแปด
โอ้โห
ใช่ไหม
ครับ
นี่ก็จะเป็น
อู้
แล้วฟัง
นละมิด
พี่ผมขอเดินดูบนนิดนึงนะ
ได้ครับขึ้นได้เลย
บู เป็นครั้งแรกครับที่ได้มาเจอครับ สวยมากเลย
ผมเคยขับแต่แคเนียหนึ่ง
ดู
หนึ่งสองสี่แต่เป็นเกียร์รองแบบเกียร์
ดูครับ
เกียร์รองเกียร์ที่หนึ่งก็คือ แบกเกียร์กลับบ้าน โอ้โห
ยังสุดยังจ้าบ
เฉพาะเฉพาะแต่งแบบนี้มีกี่คัน
ก็ถ้าเป็นรถออกเหมาออกทัวร์ก็ ประมาณ
ดูพี่น้อง ดีเจครับ
สิบห้าคันไอเอ็ก
ฮะ
เนี่ยที่แต่งแบบเนี้ยสิบห้าคัน
บอก กูยังสุดอะ
อันนี้อันนี้เป็นแค่ระบบกลางวันนะเนี่ย นี่อีกนี่อีกอันนี้ก็ออกงาน
เออเพิ่งกลับมาด้วยกัน
อันนี้อันนี้แปดล้อเหมือนกันใช่ไหม
อันนั้นพัดลมครับ
พัดลม
หกล้อ
หกล้อนี่แปดล้อ ที่ไปเมื่อกี้ โอ้โหสุดจัดอะ เฮ้ย
พี่มีคันไหนตอนนี้ติดสุดใน
มาดูข้างใน วี ไอ พี อ่ะ โอ้โห สะเทือนอ่ะ โอ้โหดูระบบไฟแสงสีเสียงเอ็กหุยสิบห้ากี่ดอกวะ
สอง
อือ สุดเกิน อู้
สองหรือสี่วะสอง
เอา มีเสือน้ำเอา
สิบห้าสองดอกพี่
ฮะ
สิบห้าสองดอก
ปอด มีหมกอีกนะ
ผมว่าไม่ไม่สองหรอกว่ะ
พี่ว่ามีหมกอ่ะ โอ้โห อลังการงานช้างมากเลยมีกล้องวงจรปิดด้วยเอ็ก
หมกอะไร
โอ้โหมีไม้ตรงนี้อีก
หมกอะไรอ่ะ
หมกเยอะ
เฮ้ย
อู้
เฮ้ย ข้างล่างนี่
นี่ตู้ซับสิบสองอีก โอ้โห อะไรนี่
โอ้โหพี่ดูแบตเตอรี่ดิ
หุยแบตเตอรี่เหรอไม่อู้
ใช่ไหมใช่แบตเตอรี่ไหม
อืมอืมแบตเตอรี่
อ๋ออันนี้เป็นสองชั้นใช่ไหม
แบตอะไรวะ
โอ้โหเครื่องเสียง
โอ้
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนเข้าห้องน้ำเหรอ
ใช่ห้องน้ำเหรอ
เออห้องน้ำแต่ทำไมเปิดไม่ได้อะ มีต้มน้ำร้อนอีก
ลงดีกว่า
โอ้โห
บอกได้คำเดียวว่าสุดครับไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหลัง
สุดอะ เอ้ยพวกเองเอาใครถอดรองเท้าวะ มาติโท สมมติถ้าเราจะติดต่องาน อยากสมมติอยากได้รถบัสแบบนี้ติดต่องานเราเข้าไปทางไหนครับ
เข้าไปทางเพจหจกอยุธยานฤมิตเลยก็ได้ครับ
เพจเลยใช่ไหมหจก
อยุธยานฤมิต
อยุธยานฤมิตนะครับใครสนใจนะครับ หรือว่าเป็นบัสนำเที่ยวแบบ พูดง่ายๆแบบสนุกสนานเลยอะไปแบบ สนุกอะ
อันนี้กี่นิ้วนะพี่
สิบสอง
สองเหมือนกัน
ใช่ ซับข้างนอกมีไหม
มีครับ
สิบห้า
เป็นสิบห้าสี่ดอก
สี่ดอกฝังไว้ตรงไหนอะ
มันจะอยู่มันจะมีคู่หน้าตรงระหว่าง
อ๋อคู่หน้าตรงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ระหว่างปีกนก อันนี้มันจะเป็นระบบ เอ่อปีกนก
ปีกนกตรงไหน เฮ้ย
เป็นถ้าอย่าง พวกเก่าๆก็จะเป็นคานแข็งใช่ไหมครับ
อ่า
แต่คันนี้มันจะเป็นปีกนก
ปีกนก
เป็นเหมือนพวกระบบรถเล็กเลยครับ เป็นดิสเบรก
ดิสเบรกด้วย อู้นี่ไง เอาแล้วดอกลำโพงอยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้วอยู่ตรงกลางไม่เห็นมันมองไม่เห็น
อ๋ออยู่ตรงตรงตรงกลางนั้นใช่ไหมโอ้โหดูระบบสายไฟดีครับ ตรงนี้สี่ดอกเลย
ตรงนี้คู่หนึ่ง
แล้วก็
ฝั่งนู้นคู่หนึ่ง
ฝั่งนู้น ในเก๊ะเก็บของไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
เฉพาะชุดนอก
รถบัสเขาจะชอบใส่หมกไว้อย่างงี้เลยครับ ด้านนอกสิบห้าสี่ดอก ข้างในสิบห้าสองบนแล้วก็ล่างสิบ
ล่างสิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้ว
คู่หนึ่ง
สะเทือนแน่นอนเลยอะ เวลาไปนี่ลิงก์สัญญาณใส่กัน หรือว่า
ก็
แล้วแต่
ก็ลิงก์ครับ
โอ้โหสุดๆอะ โคตรสุดเลยอะแต่วันนี้เราไม่ได้ฟังเสียงนะครับ แล้วก็มาดูเครื่องครับข้างหลัง วันนี้ รถไม่ได้ล้างนะเนี่ยเพิ่งเพิ่งวิ่งงานมานะ นี่ครับพี่น้องดูเครื่อง
อันนี้อันนี้ถังในตัดเหรอ
ถังถังพักน้ำ
นี่ว่าถังในตัด
ใช่
อันนี้อะไรอ่ะคอมเอ
คอมแอร์
นี่ทำไมใหญ่จังอะพี่
ก็ใหญ่ดีนะไม่ใหญ่แล้วแอร์จะเย็นได้เหรอ อันนี้ถอดถอดถอดนี้ออกไง
สายพาน
ใช่ ถอดสายพานออกมันก็เหมือนคอมเราปกติแหละแต่ว่าคอมรถบัสมันจะใหญ่มันจะใหญ่กว่ากัน
ฮะ แล้วแล้วหน้าคาเจมันอยู่ตรงไหน
ก็นี่แหละ อยู่ข้างในนี่แหละ อยู่ข้างในอ่ะหน้าคาร์ดอ่ะ มันไม่เหมือนหน้าคาร์ดรถกระบะไงใช่มันจะอยู่ข้างใน
ใช่ไหม ไม่ถ้ารถกระบะหน้าคามันจะอยู่
ใช่ใช่ถูก
นี่นี่ผมก็เลยงงไงว่าหน้าคา
เสียงยังโหดเลยอ่ะ แกนเนียทุกคันเลยไหมแปดล้อ ทุกคันเลยหนึ่งสองสี่ทุกคัน แต่เกียร์เหมือนกันทุกคันไหม
ก็มันก็เป็นกิโล
อ๋อเกียร์รอ
ที่
อ๋อที่ผมขับนั่นนะ เกียร์รอ ไอ้นี่เกียร์ออโต้ เกียร์ manual สวยงามอ่ะ มีทั้งรถบัสพัดลมรถบัสเอนะครับสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ สุดจัดประหลัดบอกครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ